สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงบำรุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่ที่หมู่สี่ครับตำบลนายายอามอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาปลูกทุเรียนพันหมอนทองครับสามร้อยยี่สิบต้นอายุทุเรียนแปดปีแล้วเขาบอกว่าเจอกับคู่หูมานะครับตอนอายุทุเรียนนั้นหกปีแล้วเธอก็บอกว่าใช้ดีจริงๆเพราะว่าลดต้นทุนของเธอครับเธอบอกว่าลดจาก เจ็ดแปดพัน ต้นทุนเธอนะครับต่อถังในการฉีดพ่นเหลือ สองพัน บาทในการฉีดพ่นเธอบอกดีใจเหลือเกินต้นทุนของเธอนั้นลดลงอย่างมหาศาลตรงนี้คือหัวใจที่เธอบอกว่านี่คือหัวใจของเกษตรกรในการลดต้นทุนหลังจากนั้นครับเธอมาเจอกับนวัตกรรมใหม่ของสามเกลอเวอร์แพนเธอบอกว่าโอ้โหดอกนี่ครับออกเต็มต้นยันยอดคอยมาเอาออกมากมายมหาศาลสามร้อยยี่สิบต้นเนี่ยออกเกือบทุกต้นและแต่ละต้นเนี่ยดกหนาเต็มต้นเลยเธอบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอได้กำไรหลักแสนแล้วก็ขึ้นมาสองล้านปีนี้เห็นดอกอย่างนี้กับนวัตกรรมใหม่เธอบอกว่าสิบล้านกว่าๆเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมเจ้าของสวนช่วยแนะนำชื่อหน่อยนะครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อนารีรัตน์ค่ะ
ครับ
สุดสอง
พี่นารีรัตน์สุขสงฆ์นะครับ
ค่ะ ใช่
ดังนั้นขออนุญาตเรียกว่าพี่รัตน์นะครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
พี่รัตน์
ค่ะ หนูชื่อสุภาพรถือความตรงค่ะ
พี่สุภาพรมีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อน้องหนูค่ะ
น้องพี่หนูนะครับพี่หนูครับเหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
ค่ะ ก็เริ่มต้นรู้จักกับพี่รัฐ ทีนี้ก็มาได้พูดคุยกันเรื่องของการทำสวนทุเรียน
ครับ
แล้วก็ได้รู้ต้นทุนพี่รัฐอะค่ะ ว่าใช้ยังไงใช้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอะไรบ้าง ทีนี้ก็โอ้โหพอทราบเรื่องของต้นทุนที่มันสูงขึ้น ก็เลยแนะนำชุดคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยแหละค่ะ ให้พี่รัฐได้ลองใช้
อย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เอาละครับมารู้จักกับพี่รัตในรายละเอียดว่าเธอนั้นลดต้นทุนได้อย่างไรกับการใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับพี่รัตครับตอนที่เรารู้จักคู่หูนั้นทุเรียนเราอายุสักกี่ปีแล้วครับตอนนั้น
ประมาณหกปีค่ะ
หกปีนะครับตอนนั้นเรานำมาใช้เนี่ยทุเรียนเราต้องการเพิ่มอะไรแล้วก็ทำอย่างไรเพื่อให้สวนทุเรียนของเราสมบูรณ์ครับ
ค่ะ ก็คือที่ปรึกษาคนน้องหนูอะค่ะ เขาแนะนำว่าถ้าใช้ชุดคู่หูแล้ว ไม่ต้องข้อที่หนึ่งใช้ พวกที่ฮอร์โมนท้องตลาดใช้สินค้าผลิตภัณฑ์ เอ็มแวร์ เหลือแต่ค่าหนอนค่าเพี้ยบวกลงไปอย่างนี้สามารถ save ค่าต้นทุนเราได้ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเป็นการ save ต้นทุนเรานะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปใส่อะไรมากมายถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
จริงไหมครับตอนต้นผมได้กล่าวไปนั้นว่าจากต้นทุน เจ็ดแปดพัน ต่อหนึ่งถังเนี่ยเราลดลงมาเหลือขนาดไหนครับ
ตอนแรกๆที่เราใส่อะอยากให้สวนสวย อยากให้ต้นสวย ก็เลยใส่ทั้งสามอย่าง ทีนี้เราก็ประหยัดค่าต้นทุนตัวที่ท้องตลาดผู้ว่าฮอร์โมนเอ่ยผู้บำรุงเอ่ยเราไม่ได้ใส่ใส่แต่ชุดคู่หู แม้ว่าเปิดตาดอก ไม่ว่าบำรุงไม่ว่าพ่นลงบนดิน
โอ้ครับ
ก็คือ save ค่าต้นทุนเราเลยค่ะ
โอ้ไปเยอะไหมครับ
เยอะเลยค่ะ
ครับตอนเมื่อก่อนกี่พันนะครับ
ต่อพันลิตรใช้เงินประมาณ เจ็ดแปดพันบาทค่ะ
ครับแล้วพอหลัง
ตอนนี้เหลือ สองพันนิดๆค่ะ
สองพันนิดๆโอ้ก็มหาศาลนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้พี่หนูก็ถือว่ามาบอกวิธีการลดต้นทุนดีใจไหมครับตอนนั้นลดต้นทุน
ค่ะ ดีใจค่ะ
ครับแล้วหลังจากเราใช้ไปเนี่ยครับสิ่งที่เห็นชัดเลยว่าเมื่อลดต้นทุนแล้วผลผลิตของเราก็ต้องดีมากกว่าเดิมสิครับมันเป็นยังไงบ้างเรื่องใบเรื่องต้นเป็นยังไงบ้างครับ
คือทุเรียนมันจะตั้งแต่ตัดเมื่อปลายปีที่แล้วก็เห็นเงินว่าเพิ่มผลผลิตอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ปีนี้ก็ใช้พ่นใต้ท้องกิ่งสะสมอาหารเปิดตาดอกตลอด ก็เห็นทุกต้นที่ออกมามันเต็มกิ่งเยอะมากๆ พอใจค่ะ
ไอตอนมาพ่นใต้ท้องกิ่งนี่ใช้สูตรดั้งเดิมหรือว่าเป็นสูตรผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ครับ
ใช้ใช้ชุดคู่หูตลอดเลยค่ะ
ชุดคู่หูตอนนวัตกรรมใหม่หรือเปล่าครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วใช้ไปแล้วเนี่ยตอนที่เราใช้เนี่ยเราใช้อัตราส่วนแบบเดิมถูกไหมครับ
คือเรามันจะมีสองช่วง ช่วงที่หนึ่งก็คือหนึ่งซองต่อพันลิตร แต่มีช่วงหนึ่งที่หนึ่งซอง แล้วก็สองซองสีขาวอ่ะค่ะ ก็คือเพิ่มค่ะ
ไคโตซาน
ใช่ค่ะ
แล้วมาทำให้เราเห็นแปลกแตกต่างยังไงครับ
ก็คือออกเต็มเราเต็มเราไม่มีที่แว้งให้เราเราต้องไปแต่งทิ้งอย่างเดียวค่ะ
อ๋อไม่มีที่ว่างที่เว้นให้เลย
ค่ะใช่ค่ะ
แน่นตลอดทั้งกิ่งเลย
ค่ะทั้งเราเลยค่ะ <laughs> เป็นเราเป็นเราเต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้
ต้องแต่งทิ้งแต่งให้เป็นกระปุกกระปุกเว้นช่องไว้อย่างนี้ค่ะ
แล้วดอกมันสมบูรณ์ยังไงครับ
สมบูรณ์เพราะว่าข้อที่หนึ่งมันจะไม่หลุดร่วงง่าย ข้อที่สองดอกสองบุญมันจะมียื่นยาว แล้วก็ไม่ว่าเรารดน้ำไม่ว่าเราเอาไม้ไปตีกิ่งเคาะเคาะมันไม่ได้หลุดร่วงง่ายอย่างนี้ค่ะถือว่าสมบูรณ์แบบค่ะ
โอ้ โอ้สมบูรณ์ด้วยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจถูกไหมครับ
ค่ะใช่
ผลิตผลเนี่ยนะครับเมื่อก่อนที่เรายังไม่เจอกันเนี่ยนะครับกับคู่หูเนี่ยเราก็ใช้แบบเดิมถูกไหมครับ
ค่ะ
เราได้ผลผลิตมาตอนนั้นตอนอายุหกปีนั้นเราได้มาสักเท่าไหร่ครับ
ได้มาแสนกว่าบาทค่ะ
แสนกว่าบาทแล้วพอเริ่มมามีเพิ่มขึ้นไหมครับ
ค่ะ ใช้ใช้ไปแล้วหนึ่งปีได้สองล้านกว่าบาทค่ะ
สองล้าน
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ถือว่ามีการเพิ่มขึ้น
ค่ะใช่ค่ะเพิ่มผลผลิตเลยค่ะ
ถูกไหมครับ เพิ่มผลผลิตปีนี้ครับใช้นวัตกรรมใหม่
ค่ะ ปีนี้ก็คือเห็นทุกต้นคือเต็มทุกต้นเลยค่ะตึงจึงไปย่อไปกิ่ง แล้วก็คนงานคนหนึ่งเขาก็เอาไม้ตีตีทิ้งอย่างเดียวค่ะ
เรียกว่าคนงานตีตีก็หลุดร่วงยากอีก
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะใช่
เพราะว่าเหนียวด้วยแต่ก็ต้องตีให้หลุด
ค่ะใช่ค่ะ
เพื่อจะแต่งให้มันสวย
ค่ะ
นี่เรากะไว้ต้นละกี่ผลกันครับ
ประมาณหกสิบลูกค่ะ
หกสิบลูกนะครับ
ค่ะ
ถ้าหกสิบลูกปกติแล้วทุเรียนเมื่อก่อนหน้านั้นน่ะเราได้ลูกเนี่ยลักษณะของลูกมันเป็นยังไงครับหมายความว่ามันกลมมันสวยมันลงกล่องอะไรยังไงครับช่วยบอก
ปีปีที่หนึ่งก็เจอ ไอโบไอเคเยอะค่ะปีที่สองเพราะว่าเราเริ่มใช้ชุดคู่หูแล้วก็อยู่ในเกรด
ครับ
เอ บี เยอะแล้วก็ได้ราคาดีได้อยู่ในประมาณสามโลครึ่งถึงสี่โลครึ่งค่ะไส้กล่องค่ะ
ไซส์กล่องลงกล่องนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไซส์กล่องไอตอนที่เราเป็นไอโบไอเคนั่นน่ะเราได้มาเงินมาสักเท่าไหร่ครับสามร้อยยี่สิบต้นนะครับ
ได้เจ็ดแสนกว่าบาทค่ะ
เจ็ดแสนกว่าบาทหลังจากใช้ไปแล้วคู่หูครั้งแรกมีเพิ่มไหมครับ
ค่ะ กลายเป็นเงินสองล้านกว่าบาทค่ะ
สองล้านกว่าบาทนะครับเจ็ดแสนมาเป็นสองล้าน
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เห็นเรียกว่าทุกลาวทุกลาวทุกลาวแน่นไปด้วยดอกตีก็ไม่ร่วงนะครับยันยอดนู่นนะครับตรงนี้ครับเรากะไว้ต้นหนึ่งเนี่ยสักกี่ผลครับ
ค่ะ ค่ะ ปกติอะถ้าไม่ให้ต้นส้มขอเป็นหกสิบลูกพอเยอะเกินไปกลัวว่าต้นไม้มันจะไม่สวย
ไม่สวยนะครับอายุแปดปี
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
และในสามร้อยยี่สิบต้นเนี่ยมันออกทุกต้นไหมครับ
มีสิบกว่าต้นที่ไม่ได้ออกดอกค่ะ
ก็ถือว่าประมาณสามร้อยต้นที่ออกดอกอย่างนี้ถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นอกนั้นอาจจะเพราะว่าไม่ถึงบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่
ค่ะ
ด้วยเหตุปัจจัยอื่นซึ่งเราก็ยังไม่ทราบได้ถูกไหมครับแต่ที่สำคัญขนาดนี้สามร้อยกว่าต้นนี่เนี่ยออกมาแล้วและคาดไว้ว่าหกสิบลูกต่อต้นแล้วเราคิดว่าลูกหนึ่งเนี่ยมาตรฐานของเราที่เราเคยดูไว้ว่าสวนของเราเนี่ยมาตรฐานที่มันเป็นมาเมื่อตอนได้สองล้านน่ะมันน้ำหนักสักกี่กิโลครับ
ค่ะ ค่ะ ประมาณสี่โลค่ะ
สี่โลนะ
ค่ะ
แล้วลักษณะลูกเป็นไงครับ
กลมแล้วก็หนามสวยคนอื่นก็คิดว่าคนที่มาตัดอ่ะเขาว่าเคาะไม่ลงหมายความว่ากลัวว่ายังสุกไม่เต็มที่แล้วก็แต่หนามมันสวยแล้วเขาก็ต้องกรีดเพื่อที่ว่าตรวจเนื้อข้างในเราตรวจแป้งแล้วสามสิบสอง
ตรวจแป้ง
สามสิบสี่เขายังว่าหนามหนามมันเขียวอะค่ะหนามสวยเหมือนกันกับว่าอายุยังไม่ถึงอย่างนี้ค่ะ
คิดว่าทุเรียนอ่อนแต่แป้งถึงแล้วอะไรถึงหมดแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับได้ได้พอดีเลย
ใช่ค่ะ หมายความว่าหนามสวย
น้ำสวย
ค่ะ
โอ้โหนี่ก็ถือว่าเปิดนะครับหัวใจให้กับพี่น้องนักการเกษตรที่รักความยั่งยืนถามนิดนึงเถอะครับแล้วตรงคำว่าลดต้นทุนของเราเนี่ยที่พี่รัฐบอกผมเนี่ยว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีหัวใจดวงเดียวกันมันเป็นยังไงครับช่วยบอกหน่อยเถอะครับ
ค่ะคือหนูคิดว่านะคะชาวสวนอย่างเราอ่ะทำงานก็เหนื่อยทุกคนหวังเพิ่มเงินเพิ่มผลผลิตฉะนั้นหนูมีสิ่งดีๆเพิ่มฝูงพรรคพวกไม่ว่าคนไหนหนูก็พยายามไปบอกแล้วก็หนูเป็นหนึ่งในสมาชิกเกษตรแปลงใหญ่บางทีมันจะมีฝึกอบรมเรียกสมาชิกไปประชุมหนูก็คุยกับประธานกลุ่มบอกว่าหนูขอเข้าร่วมคุยกับทางเกษตรแปลงใหญ่เราเพื่อที่ว่าสื่อสารสื่อสิ่งดีๆไปบอกกับทุกคนว่าอันนี้ของหนูใช้แล้วดีดีอย่างไงให้เข้ามาดูที่สวนอยากให้ทุกทุกคนได้มีเงินเยอะๆค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ชัดเจนครับแทบจะไม่ต้องสรุปหรือพูดอะไรมากนอกจากหัวใจเกษตรกรเป็นดวงเดียวกันเดินพร้อมกันจังหวะการเต้นคล้ายคลึงกันอยากให้ทุกคนร่ำรวยเหมือนกันในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีอะไรอยากจะพูดกับเกษตรกรที่หัวใจเป็นจังหวะพร้อมๆกันครับ
ค่ะ พี่รัฐได้พูดแล้วก็รู้สึกหัวใจฟูเลยค่ะตอนนี้
ครับ
ก็สิ่งแรกที่ที่อยากจะบอกทุกคนค่ะว่าการที่ทุกคนได้มาเจอกับ ชุดคู่หูยิ่งเป็นสูตรพัฒนาใหม่เนี่ยมันเด่นชัดในเรื่องของการลดต้นทุนเนี่ยค่ะแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้จริงๆค่ะก็อย่างที่พี่รัฐบอกแต่ละครั้งอ่ะหนึ่งครั้งปีหนึ่งอ่ะเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นที่เกษตรกรจะได้รายได้ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันลดต้นทุนแล้วเพิ่มผลผลิตแล้วคุณภาพของเราเนี่ยมันดีก็คืออยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ได้ใช้กันค่ะ
ครับนั่นคือความมั่นใจครับว่าจังหวะของแผ่นดินคือดินที่อุดมสมบูรณ์จังหวะของหัวใจที่เต้นพร้อมๆกันนะครับและความยั่งยืนที่มีอยู่กับทุกคนที่ทำการเกษตรโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนได้ฟังจากพี่รัตน์นะครับและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คงรู้นะครับว่าสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ช่วยเหลือเกษตรกรให้ยั่งยืนหัวใจดวงเดียวนี้ครับจะเป็นหัวใจที่พองโตทั่วประเทศวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับ ขอให้ทุกท่านครับ มีความรักในการเกษตรหัวใจพองโตพร้อมๆกันเพื่อความยั่งยืนต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับของเลียนแบบมีเสมอแต่ถ้าของดีจริงยืนหยัดแน่นอนครับและพองโตไปพร้อมๆกันกับจังหวะของแผ่นดินที่พร้อมรองรับการเกษตรจากสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้